แนะนำตัวหน่อยครับ
กระต่าย
กระต่ายนะ ในมวกเหล็กไม่มีใครไม่รู้จักกระต่าย กระต่ายว่า
กระต่ายน้อยร้อยลีลาค่ะ
ครับกระต่ายว่ามา
มาแนะนำ
สนับสนุนเบอร์6เนาะ
สนับสนุนคุณ Cherdchai Klangsatorn เบอร์ 6
โอ้โห โอ้โหสุดยอด โอ้เข้าใจพูดด้วย
เบอร์ 6
โอ้โหต้องเน้นด้วยโอเค
วันที่ 1 กุมภา 68เลือกเลยสจ.มวกเหล็กเขต 1
อืมหืม
เบอร์โทรอ่านไม่ค่อยออก แต่อย่าลืมนะคะเบอร์
<laughs>
6ค่ะ
อือหือ
คุณ Cherdchai Klangsatorn
ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะวันนี้นะแต่งตัวแบบมาเพื่อจะเป็นพิธีกรโดยเฉพาะเลย นะครับ
เป็นพิธีกรของสจ.
เบอร์6นี่แหละครับ
มวกเหล็กเบอร์ 6ค่ะ
เราต้องให้โอกาสซึ่งกันและกัน เนาะต่ายเนาะ
เมน
แมนโอ้โห เสล่ำจะก่อนอยู่บ้างลูกล่ำเลยบ่
โอ้ย ไอ้เอ้ย หอหมกขวกเอาไปปักปาปาไปหน้าที่ไม่นาหัวใจ
ป้า ป้าป้าป้า โอ้
โอ้
เดี๋ยวจะดังกระชอนใน TikTok แน่นอนเลยนะต่ายมวกเหล็ก นะครับ
ตายมวกเหล็กอย่าลืมซื้อเบอร์ 6คุณเชิดชัย กลางสาธร
ครับ
บุคคลนี้จะเป็นผู้นำที่ดีของ
เดินหาเสียงเอง
มวกเหล็ก
เดินหาเสียงเองใช้เงินน้อยที่สุด
เดินหาสิ่งนี้ใช้เงินน้อยที่สุดแล้วก็จะได้
ไม่ไปถอนทุนคืนแน่นอนเพราะใช้เงินน้อย
ใช้เงินน้อย
ครับ
แล้วก็เป็นบุคคลที่
แล้วพร้อมที่จะไปพูดดังๆในสภา เป็นปากเป็นเสียง
แล้วก็พร้อมที่จะไปพูดที่สภา
เป็นปากเป็นเสียงจริงๆ
ใช่ แล้วก็ทีนี้นะนี่มีสแกนด้วยเนี่ย
มีสแกน กลุ่มทำนำชีวิตให้เข้ามาร่วมในกลุ่มได้ นะครับ
อำเภอมวกเหล็กเลือกเลยส
โอ้แน่นอนเลย
จ. อำเภอมวกเหล็ก
นะจริงๆต่ายนี่
คุณเชิดใจ
เคยอยู่ต่างประเทศมาด้วยนะครับ เขาแบบเป็น
ระดั
อินเตอร์เลยอ่ะ
บเข้าเฝ้ากษัตริย์บรูไนสุลต่าน
โอ้โหคนเรามันก็มีขึ้นมีลงเนาะต่ายเนาะ
ใช่
แต่คุณงามความดีเราก็รักษาไว้ นะครับ
หนูก็มีแต่คนใจบุญนะให้หนู
ไม่ตายก็เก็บไว้ดิเดี๋ยวหรือว่าไม่เก็บ เก็บไว้หน่อยเอาไว้นั่นแหละข้างในเลยในอ้อมอกอ้อมใจอ่ะ <laughs> โอเคครับโอ้นี่เป็นเวลานะครับเวลาขนาดนี้ เวลาขนาดนี้นะ
นี่ นาฬิกา
11:40 นาที ของวันเสาร์ที่ 28 ธันวาคม
วันเสาร์
หน้าวัดมวกเหล็กนอก
หน้าวัดมวกเหล็กนอกตายเป็นเด็กวัด
ปกตินี่ต่ายไม่ได้แต่งตัวสวยแบบนี้นะ วันนี้นึกยังไงไม่รู้นะแต่งตัวมาพิเศษ แล้วตัวต่ายจะต้องออกไปทั่วประเทศเลยนะครับเพราะผมจะต้องเอาลง TikTok ด้วยเอาลง Facebook ด้วยนะต่ายนะ โอเคครับขอบคุณมากต่ายนะ
ขอบคุณพ่อตาย
โอเค